เรามาดูเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้ากันบ้าง ซึ่งเรื่องนี้นะครับหลายประเทศก็มีมุมมองที่แตกต่างกันเกี่ยวกับบุหรี่ไฟฟ้าว่าควรจะเป็นสิ่งที่ถูกกฎหมาย หรือว่าควรจะเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมาย ซึ่งออสเตรเลียนะครับเป็นประเทศหนึ่งที่มีจุดยืนต่อต้านการสูบบุหรี่ไฟฟ้า และล่าสุดรัฐบาลออสเตรเลียก็ตัดสินใจแบนการสูบบุหรี่ไฟฟ้า แล้วก็ออกกฎหมายควบคุมให้มีความเข้มงวดมากขึ้น ซึ่งรัฐบาลออสเตรเลียมองว่าบุหรี่ไฟฟ้าคือภัยคุกคามทางสาธารณสุข ที่ทำให้มีวัยรุ่นเสพติดนิโคตินมากขึ้น รัฐบาลออสเตรเลียตัดสินใจแบนบุหรี่ไฟฟ้าที่สูบเพื่อการผ่อนคลาย ซึ่งส่วนใหญ่ก็มีหลากหลายรสชาติ รวมทั้งห้ามสูบบุหรี่ไฟฟ้าประเภทใช้แล้วทิ้ง ห้ามร้านทั่วไปจำหน่ายบุหรี่ไฟฟ้าทุกประเภท และกำหนดระดับนิโคตินในน้ำยาที่ใช้ในบุหรี่ไฟฟ้าด้วย ซึ่งนี่ถือว่าเป็นมาตรการปฏิรูปอุตสาหกรรมยาสูบครั้งใหญ่ที่สุดในรอบ สิบ ปีของออสเตรเลีย ที่มีเป้าหมายป้องกันไม่ให้คนรุ่นใหม่สูบบุหรี่ไฟฟ้าเพิ่มมากขึ้น มาร์ค บัตเลอร์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขของออสเตรเลีย บอกว่าบุหรี่ไฟฟ้ากำลังสร้างผู้เสพติดนิโคตินรุ่นใหม่ ถึงแม้ว่าหลายประเทศจะมองว่าบุหรี่ไฟฟ้าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ช่วยให้ประชาชนสามารถเลิกสูบบุหรี่จากยาสูบได้ และเขาก็มองว่าบุหรี่ไฟฟ้ามีอันตรายน้อยกว่า แต่บัตเลอร์เขาบอกว่าบริษัทขายบุหรี่กำลังล่อลวงให้คนรุ่นใหม่อย่างวัยรุ่นนะครับเสพติดนิโคติน ผ่านการออกแบบผลิตภัณฑ์ที่มีรูปลักษณ์สวยงามทันสมัย แล้วก็ยังมีการสร้างรสชาติกลิ่นผลไม้ให้ถูกใจกลุ่มวัยรุ่น ซึ่งแม้ว่าภาพลักษณ์ภายนอกของบุหรี่ไฟฟ้าจะดูโฉบเฉี่ยวหรือว่าดูทันสมัยแค่ไหน แต่รัฐบาลออสเตรเลียยังมองว่าบุหรี่ไฟฟ้าคือภัยคุกคามด้านสาธารณสุข ภายใต้กฎหมายใหม่ บุหรี่ไฟฟ้าในออสเตรเลียจะสามารถซื้อขายได้ที่ร้านขายยาเท่านั้น และกล่องบรรจุผลิตภัณฑ์บุหรี่ไฟฟ้าจะต้องออกแบบมาให้เหมือนกับกล่องบรรจุยา ไม่ใช่ออกแบบให้ดูทันสมัยหรือว่าดูสวยงามเหมือนที่วางขายกันอยู่ตอนนี้นะครับ
ค่ะ
ซึ่งทำให้วัยรุ่นถูกดึงดูดให้หันมาสูบบุหรี่ไฟฟ้ามากขึ้น แม้ว่าบรรดาผู้ประกอบการในอุตสาหกรรมยาสูบของออสเตรเลียออกมาคัดค้านนะครับการแบนครั้งนี้ แต่รัฐบาลออสเตรเลียยืนยันว่าบุหรี่ไฟฟ้าส่งผลกระทบโดยตรงต่อเยาวชน โดยผลสำรวจล่าสุดของภาครัฐก็ระบุว่า หนึ่งในหกของประชากรออสเตรเลียที่มีอายุระหว่าง สิบสี่ถึงสิบเจ็ด ปี เคยลองสูบบุหรี่ไฟฟ้าแล้วอย่างน้อยหนึ่งครั้ง
อืม
ซึ่งก็สูงกว่ากลุ่มประชากรอายุระหว่าง สิบแปดถึงยี่สิบสี่ ปีถึง ยี่สิบ ห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ เรื่องนี้หลายประเทศเขาก็มีมุมมองที่แตกต่างกันไปนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้า คือมุมนึงเนี่ยเขามีคนเชื่อค่ะว่าบุหรี่ไฟฟ้าถือเป็นทางเลือกใหม่สำหรับคนที่อยากจะเลิกสูบบุหรี่จริงๆ
ครับ
แล้วบุหรี่ไฟฟ้าก็น่าจะมีอันตรายน้อยกว่าบุหรี่จริงด้วย เพราะว่าพูดถึงกระบวนการสูบเนี่ยมันเป็นการสูบโดยไม่มีการเผาไหม้ของใบยาสูบค่ะ แต่ว่าจะใช้ความร้อนจากไฟฟ้าทำให้เกิดไอน้ำแล้วเราก็สูดเข้าไปในปอดทีนี้พอไม่มีกระบวนการเผาไหม้เนี่ยเขาก็เลยเชื่อกันนะคะว่าการสูบบุหรี่ไฟฟ้าจะไม่ทำให้เกิดมะเร็ง แต่อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยคนที่ไม่เห็นด้วยเขาก็มองว่าการสูบบุหรี่ไฟฟ้านี่แหละค่ะมันเหมือนเป็นการเริ่มต้นขั้นตอนแรกที่อาจจะนำไปสู่การเสพติดไปจนถึงการสูบบุหรี่ของจริงได้
ครับ
ส่วนผลกระทบทางร่างกายเนี่ยที่บอกว่าปลอดภัยกว่าการสูบบุหรี่จริงอันนี้ยังไม่มีใครสามารถพิสูจน์ได้แบบแน่ชัด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะว่าบุหรี่ไฟฟ้ามันก็ยังถือว่าเป็นของใหม่ค่ะทุกคน การศึกษาเรื่องผลกระทบต่อสุขภาพเนี่ยก็อาจจะยังมีไม่มากพอ แล้วก็อาจจะมีผลกระทบระยะยาวต่อสุขภาพได้ค่ะถ้าพูดในส่วนของประเทศไทยเราก็ได้ยินกันบ่อยๆนะคะว่าตอนนี้บุหรี่ไฟฟ้ายังถือเป็นสิ่งต้องห้ามนะคะ ยังถูกจัดว่าผิดกฎหมายแล้วก็ห้ามนำเข้าโดยเด็ดขาด ส่วนการจะมาถกเถียงกันเรื่องข้อดีข้อเสียเกี่ยวกับการสูบบุหรี่ไฟฟ้า ตอนนี้ก็ต้องบอกตรงๆว่ายังหาข้อสรุปไม่ได้ค่ะ ฝั่งผู้สนับสนุนเขาก็มองว่ามันเป็นทางเลือกในการช่วยเหลือคนนับล้านคนที่เขาพยายามจะเลิกบุหรี่อยู่ในตอนนี้ ส่วนฝั่งคัดค้านเนี่ยเขาก็มองว่ามันอาจจะก่อให้เกิดผู้เสพติดบุหรี่ไฟฟ้ารุ่นใหม่ขึ้นมาแทนได้ค่ะ
ครับแต่ก็ยังเป็นเรื่องหนึ่งนะครับที่ในหลายประเทศเขามีความกังวลเรื่องนี้อยู่แล้วก็
อืม
ทางนักวิชาการเขาก็พยายามที่จะศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมมากขึ้นว่าจริงๆแล้วบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่ดีหรือว่าเป็นเรื่องที่ไม่ดีที่เราควรจะออกมาต่อต้านกันแน่
แล้วเวลาเราเห็นงานวิจัยต่างๆเนี่ยเราก็จะรู้สึกสับสนนะคะ เพราะก็มีงานวิจัยที่เขาบอกว่าปลอดภัยกว่าบุหรี่จริงก็มี งานวิจัยที่บอกว่าอันตรายกว่าบุหรี่จริงก็มีเหมือนกัน
ครับซึ่งตรงนี้ก็ต้องศึกษาข้อมูลให้รอบด้าน
ค่ะ